มาแล้วนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ต้นทางยะลาไปทางกรุงเทพนะครับ ล่าช้าประมาณ หกสิบห้า นาทีนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ กำลังลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์ครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์นะครับทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับยะลากรุงเทพ ล่าช้าประมาณ หกสิบห้า นาทีนะครับ เมื่อถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ด้านหน้าก็จะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ บริเวณสะพานลอยด้านหน้านะ สะพานเกือกม้านะครับ ที่ชุมชนหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ